ส่วนตัวนี้คือตัว dimmer นะคะ dimmer หรือไฟหรี่ที่บ้านเราเรียกนะคะ dimmer ก็ สามารถรองรับหลอด LED ที่ เป็น dimmer ของ LED นะคะ เป็น dimmer ที่รองรับได้สูงสุดถึง500 วัตต์นะคะ ค่ะ นี่คือ500 วัตต์ หมุนนี้นะคะ หมุน on off พอใจแค่ไหนปล่อยมือแค่นั้นนะคะ ปิดเปิดในตัวนะคะนี่ด้านหลังของ dimmer ค่ะ สามารถรองรับหลอด LED ได้สูงสุดถึง500 วัตต์ เหมาะสำหรับพวก chandelier พวกไฟ ที่สร้าง scene สร้างอะไรนี้ลูกค้าใช้เยอะมากนะคะแล้วลูกค้าถามมาว่าวิราคาของเราแพงกว่าของยี่ห้อดังๆในบ้านเรา ไหมนะคะ งานสวยขนาดนี้บอกเลยนะคะว่างานเราถูกกว่าเยอะเยอะมากๆนะคะนี่ค่ะเป็นงาน500 วัตต์นะคะ500 วัตต์ นี่ค่ะ งานเกรดพรีเมียมนะคะ งานคุณภาพ สวยจริงๆไม่ได้ชมสินค้าตัวเองนะคะแต่ว่าลูกค้าโครงการส่วนใหญ่จะติดใจนะคะใช้แล้วก็สีทองนี่เป็นสีที่จริงๆแล้วมันจะแพงกว่าสีอื่นๆนะคะเพราะเป็นสีที่สั่งพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นสีทองจะแพงกว่าสีอื่นเยอะเหมือนกันแต่ราคาของเราไม่ได้ เป็นราคาสร้างตึกนะคะ ราคาเราทุกคนสามารถซื้อได้แล้วก็ซื้อได้เยอะๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ